สวัสดีค่ะ อ่ะ นักเรียนพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัว 44 ตัว มันจะมีหนึ่งตัวที่พิเศษ ไหนใครตอบได้บ้างว่าตัวไหนพิเศษ ทำไมทอนางมณโฑถึงพิเศษ ทอนางมณโฑอ่านออกเสียงได้สองเสียง คือเสียง และเสียง ทอ ทีนี้ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องทอนางมณโฑ เรามารู้ประวัติทอนางมณโฑก่อนดีกว่า มีใครรู้จักประวัติทอนางมณโฑไหมคะ ทอนางมณโฑคือใคร เออ รู้ไหมอ่ะ ไม่รู้มาดูกันก่อน พร้อมยัง พร้อมไหมพร้อมไหม ตื่นเต้นตื่นเต้นโอเคอ่ะ ทุกคนตั้งใจ
ครับพระอิศวรเนี่ยต้องให้เทวดาไปขอให้ยักษ์ทศกัณฐ์มาช่วยยกเขาไกรราชให้ตั้ง
ก่อนอื่นนักเรียนรู้จักทศกัณฐ์ไหม รู้ หนุมานรู้จักไหม รู้ ทศกัณฐ์เป็นยักษ์นะคะ เป็นยักษ์นะ เป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์มากเลย
ตรงจนสำเร็จพญานาคตนนี้เนี่ยรู้สึกเครียดแค้นฤาษีมากๆ จึงกลับไปที่อาสมของฤาษีครับ จากนั้นก็คายพิษของตนลงในอ่างน้ำนมที่พระฤาษีทั้งสี่จะต้องฉันทุกเช้า นางกบเนี่ยจึงตัดสินใจกระโดดลงไปในอ่างน้ำนมที่เต็มไปด้วยพิษของพญานาคจนตายครับ กดติดตามเลย กดติดตาม สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของกบน้อยตัวหนึ่งครับทุกคน
เคยดูไหม
ซึ่งกบตัวนี้นะครับจะกลายมาเป็นมเหสีเอกของพญายักษ์ทศกัณฐ์นั่นก็คือนางมนโทนั่นเองครับผม
เคยดูแล้วเหรอ อ่ะ คนที่เคยดูก็ห้ามพูดใครที่ยังไม่เคยก็ตั้งใจดู
เรื่องราวของนางมนโทมันมีที่มาที่ไปยังไง เรื่องราวชีวิตของนางจะน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับ แต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดีและยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคน เวลาที่ผมลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับ ส่วนถ้าใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็สามารถกดปิดไปได้นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ เรื่องราวของนางมนโทนั้นนะครับ เริ่มต้นขึ้นที่เชิงเขาหิมพานต์ว่ากันว่าที่เชิงเขาหิมพานต์นั้นเนี่ยมีฤาษีสี่ตนบำเพ็ญตบะอยู่เป็นเวลาหลายหมื่นปี จนมีตบะแก่กล้า ทุกๆเช้าเนี่ยก็จะมีนางโคจำนวน 500 ตัวมาที่อาสมของฤาษีแล้วพากันหยดน้ำนมของตัวเองลงในอ่างแก้วเพื่อให้ฤาษีได้ฉันเป็นอาหารเช้าทุกวันซึ่งฤาษีเนี่ยได้แบ่งนมส่วนหนึ่งให้แก่นางกบตัวเมียตัวหนึ่งครับที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นเป็นประจำทุกวันเช่นกันอยู่มาวันหนึ่งครับฤาษีทั้งสี่เนี่ยได้เข้าไปในป่าหิมพานต์ครับและได้เข้าไปพบกับนางพญานาคตนหนึ่งซึ่งกำลังเสพสังวาสกับงูดินอยู่ฤาษีเนี่ยเห็นว่านาคเป็นสัตว์ตระกูลที่สูง
รู้จักคำว่าเสพสังวาสไหม คือพญานาคอะกำลังแบบ มีอะไรกันกับงูดินอะ งูตัวเล็กๆอะ
กว่าไม่ควรจะมาสมสู่กับงูดินจึงได้เอาไม้เท้าเนี่ยเคาะไปที่พญานาคตนนั้นหลายครั้งพอพญานาคคลายตัวออกแล้วเห็นฤาษีก็รู้สึกอับอายขายหน้าอย่างมากรีบหนีกลับไปยังเมืองบาดาลทันทีครับพญานาคตนนี้เนี่ยรู้สึกเครียดแค้นฤาษีมากๆที่มาทำให้ตนได้รับความอับอายและพญานาคสาวตนนี้เนี่ยก็กลัวเป็นอย่างมากว่าพญานาคราชพ่อของตนจะรู้เรื่องนี้เข้าพญานาคสาวตนนี้จึงกลับไปที่อาสมของฤาษีครับจากนั้นก็คายพิษของตนลงในอ่างน้ำนมที่พระฤาษีทั้งสี่จะต้องฉันทุกเช้าแต่บังเอิญครับที่นางกบเนี่ยเห็นเหตุการณ์เข้าพอดีนะครับด้วยความกตัญญูในพระคุณของฤาษีทั้งสี่ที่เลี้ยงตนมานางกบเนี่ยจึงตัดสินใจกระโดดลงไปในอ่างน้ำนมที่เต็มไปด้วยพิษของพญานาคจนตายครับเมื่อฤาษีทั้งสี่กลับมายังอาสมเพื่อที่จะฉันน้ำนมก็เห็นนางกบเนี่ยนอนอืดตายลอยอยู่บนถาดน้ำนมก็เลยไม่อยากจะฉันนมในถาดนั้นครับซ้ำยังต่อว่านางกบนะครับว่าเป็นพวกตะกละกินเยอะจนตัวเองต้องตายแต่ด้วยความมีเมตตาของฤาษีเนี่ยฤาษีจึงชุบชีวิตนางกบขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็สอบถามนางกบไปว่านมที่แบ่งให้กินทุกเช้ายังไม่พออีกหรือทำไมถึงตะกละมาแอบกินนมในถาดของพวกเราจนตัวเองต้องตายขนาดนี้นางกบเนี่ยก็เลยเล่าความจริงให้แก่ฤาษีฟังครับว่าตอนที่ฤาษีไม่อยู่นั้นมีนางพญานาคมาคายพิษใส่ไว้ในถาดนมตนเนี่ยเป็นห่วงฤาษีจึงกระโดดลงไปในถาดนมที่เต็มไปด้วยพิษของพญานาคจนตัวเองต้องตายพอพระฤาษีได้ฟังเนี่ยก็เข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดเลยครับคงเป็นเพราะความเครียดแค้นของนางพญานาคตนนั้นเป็นแน่จากคุณความดีของนางกบครั้งนี้แหละครับฤาษีทั้งสี่จึงทำพิธีก่ออัคคีแล้วร่ายมนต์วิเศษพร้อมกับโยนนางกบลงไปในกอไฟชุบชีวิตนางกบขึ้นมาใหม่กลายเป็นสาวรูปงามเลยล่ะครับผมพร้อมกับตั้งชื่อให้ใหม่ว่านางมณโฑซึ่งแปลว่า
ระวังมือนะอย่าเอามือวางหน้าผากนะ รู้จักยัง อ่านางมณโฑเป็นใคร เป็นกบใช่ไหมโอเคอ่ะดูต่อ
กบนั่นเองครับผม
มณโฑแปลว่ากบ คำว่ามณโฑแปลว่ากบนะ
ตอนเดียวไม่ต้องแช่
เออก็คือเกิดจากกบนั่นเอง
เข้ายึดเกาะช่วยซอกซอยสลายคราบ
สะอาด หอม ลดกลิ่นอับ แอทแทคใหม่
เนื่องจากนางมณโฑเนี่ยมีรูปโฉมงดงามยิ่งกว่านางฟ้าบนสวรรค์ การที่จะให้อยู่อาศัยกับฤาษีในป่าเนี่ยก็อาจจะเป็นที่ติฉินนินทาของผู้คนได้ฤาษีจึงพานางมณโฑไปถวายให้กับพระอิศวรครับ ซึ่งพระอิศวรเนี่ยก็รับนางเอาไว้ และให้ไปอยู่กับพระแม่อุมา พระชายาของพระอิศวร นางมณโฑเนี่ยคอยปรนนิบัติรับใช้พระแม่อุมาเป็นอย่างดี จนเป็นที่เมตตาของพระแม่อุมา ถึงขนาดยอมสอนพระเวทต่างๆของพระองค์ให้เลยนะครับ จนกระทั่งผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาไกรราชเกิดทรุดเอียง เนื่องจากยักษ์วิรุฬหกเนี่ยขว้างสังวานนาคใส่ พระอิศวรจึงประกาศแก่เหล่าเทวดาทั้งหลายที่มาเข้าเฝ้าว่า หากใครสามารถยกเขาไกรราชให้ตั้งตรงได้อีกครั้ง จะมีรางวัลให้อย่างงาม ผลปรากฏว่าไม่มีใครสามารถยกเขาไกรราชให้ตั้งตรงได้เลยครับจนพระอิศวรเนี่ยต้องให้เทวดาไปขอให้ยักษ์ทศกัณฐ์มาช่วยยกเขาไกรราชให้ตั้งตรงจนสำเร็จ ซึ่งของรางวัลที่พญายักษ์ทศกัณฐ์ต้องการนั้นนะครับ ก็คือพระแม่อุมาพระชายาของพระอิศวรครับผม และด้วยความที่พระอิศวรเนี่ยเอ่ยปากไปแล้วนะครับว่าทศกัณฐ์ต้องการอะไรเนี่ยก็จะให้ตามนั้น พระอิศวรเลยจำยอมต้องยกพระแม่อุมาให้ตามคำขอครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทศกัณฐ์ก็ต้องนำพระแม่อุมากลับมาคืนพระอิศวรนะครับทุกคน เนื่องจากว่าทุกๆ ครั้งที่ทศกัณฐ์เข้าใกล้พระแม่อุมาเนี่ยก็จะรู้สึกร้อนเหมือนกับโดนไฟเผาเลยนะครับ ทศกัณฐ์เนี่ยก็เลยนำพระแม่อุมากลับมาคืนให้แก่พระอิศวรแล้วทูลขอนางมณโฑเนี่ยกลับไปแทนครับ ซึ่งระหว่างที่ทศกัณฐ์พานางมณโฑเหาะกลับกรุงลงกาอยู่นั้นนะครับ ทศกัณฐ์ได้เหาะผ่านเมืองขีดขิน เมืองของพญาพาลี ซึ่งกำลังว่าราชการอยู่นะทุกคน พอพญาพาลีเห็นทศกัณฐ์เหาะข้ามหัวไปปุ๊บ พาลีก็รู้สึกไม่พอใจครับ จึงรีบหยิบพระขรรค์เหาะไปขวางหน้าทศกัณฐ์หมายจะสั่งสอนสักหน่อยนะครับผม แต่พอพาลีเห็นนางมณโฑงามดั่งนางฟ้าเนี่ยก็ตกหลุมรักทันที เลยหาเรื่องพาลที่จะต่อสู้กับทศกัณฐ์ซึ่งพาลีนั้นนะครับได้รับพรจากพระอิศวรว่าหากพาลีต่อสู้กับใครก็ตาม พาลีก็จะดูดเอาพละกำลังของศัตรูมาเป็นของตนได้ครึ่งหนึ่งทำให้ไม่ว่าพาลีจะสู้กับใครก็ตามเนี่ยพาลีก็จะมีพละกำลังเหนือกว่าทั้งสิ้นครับ เมื่อพาลีต่อสู้กับทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ก็พ่ายแพ้ไปตามระเบียบ โดนพาลีแย่งเอานางมณโฑไปเป็นเมียก่อนซะงั้นครับผมทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยกลับไปยังกรุงลงกาพร้อมกับความเครียดแค้น ถึงกับคลุ้มคลั่งเหมือนจะเป็นบ้าเลยนะครับ ไม่ยอมออกว่าราชการนานถึง 7 เดือน กุมภกันและพิเภกผู้เป็นน้องชายเนี่ยจึงช่วยกันคิดหาวิธีแก้ไข โดยการไปขอความช่วยเหลือจากพระฤาษีโคบุตร พระอาจารย์ของทศกัณฐ์ พระฤาษีโคบุตรเนี่ยจึงไปหาพระฤาษีอังคต ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของพาลี เพื่อให้ไปช่วยพูดกับพาลีให้ว่าให้ส่งคืนนางมณโฑให้แก่ทศกัณฐ์ พระฤาษีอังคตเนี่ยจึงเดินทางไปหาพาลีทันทีครับ แล้วก็บอกกับพาลีว่าพาลีเนี่ยไปแย่งเมียคนอื่นเขาเป็นเรื่องไม่ถูกต้องทำให้อาจารย์เนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงให้รีบคืนเขาไปซะ ซึ่งพาลีเนี่ยก็ไม่อยากจะคืนนะครับ พาลีได้บอกว่านางมณโฑนั้นตั้งท้องลูกของตนได้6 เดือนแล้ว ตนไม่อยากจะให้ลูกของตนเนี่ยไปอยู่กับยักษ์ พระฤาษีอังคตเนี่ยจึงบอกครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวจะเอาลูกในท้องของนางมณโฑเนี่ยไปฝากไว้ในท้องแพะให้ พอนางมณโฑได้ยินว่าตนจะต้องเสียลูกไปเนี่ยนางก็ถึงกับร้องไห้จนสลบไปเลยนะครับ พระฤาษีอังคตเนี่ยก็เห็นว่าเป็นโอกาส จึงรีบผ่าท้องนางมณโฑเอาลูกของนางเนี่ยไปใส่ไว้ในท้องแพะ แล้วก็ร่ายมนต์วิเศษ ปิดท้องกลับคืนให้เป็นเหมือนเดิม ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ จากนั้นก็นำตัวนางมณโฑส่งคืนกลับไปให้แก่ทศกัณฐ์ครับ ซึ่งลูกของนางมณโฑกับพาลีที่ฝากไว้ในท้องแพะนั้นนะครับ เมื่อครบกำหนดเวลา10 เดือน พระฤาษีอังคตก็ทำพิธีผ่าออกมาจากท้องแพะ แล้วก็ตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่าองคตนั่นเองครับผมส่วนนางมณโฑนั้นนะครับ เมื่อนางไปอยู่กับทศกัณฐ์นางก็ได้มีบุตรให้แก่ทศกัณฐ์ถึง 3 คนด้วยกันคนแรกก็คือรณพักษ์หรืออินทรชิตที่เราคุ้นเคยนั่นเองครับผม
องคตเป็นลิงนะคะเป็นครึ่งลิงครึ่ง คน
ซึ่งอินทรชิตนั้นนะครับก็เก่งมากๆ ถึงขนาดนำทัพไปรบชนะกองทัพพระอินทร์ได้เลยนะครับผม
อันนี้เป็นลูกของทศกัณฐ์กับนางมณโฑเป็นครึ่งคนครึ่งยักษ์
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอินทรชิตก็ถูกอลักษ์ฆ่าตายในสงครามครับผมส่วนบุตรคนที่สองนั้นนะครับก็เกิดขึ้นตอนที่กลุ่มพระฤาษีกไลโกฏทำพิธีกวนข้าวทิพย์เพื่อขอบุตรให้แก่ท้าวทศรถกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยา เมื่อทำพิธีเสร็จเนี่ยก็ได้ข้าวทิพย์มา4 ปั้น กลิ่นของข้าวทิพย์เนี่ยหอมไปจนถึงกรุงลงกาทำให้นางมณโฑเนี่ยอยากกินมากๆ ทศกัณฐ์จึงใช้ให้นางกากนาสูรบินโฉบไปขโมยข้าวทิพย์มาได้ครึ่งปั้น เมื่อนางมณโฑได้กินข้าวทิพย์เข้าไป ก็ทำให้นางตั้งท้องและคลอดบุตรออกมาเป็นเพศหญิง แต่พอเด็กคนนี้คลอดออกมาเนี่ยเด็กคนนี้กลับพูดว่าผลานราบถึง3 ครั้ง พิเภกเนี่ยได้ทำนายว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะนำภัยพิบัติมาให้แก่ทศกัณฐ์และเผ่าพงยักษ์ ทศกัณฐ์จึงรับสั่งให้เอาเด็กคนนี้ไปลอยทิ้งน้ำครับผมซึ่งพิเภกนั้นนะครับได้นำเด็กคนนี้ใส่ไว้ในพระอบทองแล้วก็ลอยน้ำทิ้งไป ซึ่งพระอบทองนี้เนี่ยก็ได้ลอยน้ำไปจนถึงอาสมของฤาษีชนก กษัตริย์ผู้ครองกรุงมิถิลา เมื่อฤาษีชนกเปิดพระอบดูก็เห็นเด็กทารกเพศหญิงหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู แต่ฤาษีชนกเนี่ยยังไม่สะดวกที่จะเลี้ยงไว้ครับจึงนำพระอบนี้ไปฝังดินและก็ขอให้พระแม่ธรณีเนี่ยช่วยดูแลนางไว้ จนเวลาผ่านไป16 ปี ฤาษีชนกก็ได้ทำพิธีไถคราดดินเพื่อหาพระอบ และเมื่อเจอพระอบและเปิดพระอบดูอีกครั้ง เด็กในพระอบนั้นก็กลายเป็นหญิงสาวที่มีรูปโฉมงดงามมากๆฤาษีชนกจึงตั้งชื่อให้ใหม่ว่านางสีดานั่นเองครับผม
รู้จักยัง รู้จักแล้วโอเคประมาณนี้ ทีนี้นักเรียนรู้จักนางมณโฑยัง นางมณโฑเกิดจากอะไร อ้าวเกิดจากกบ ทีนี้มาดูดีกว่าว่าทอนางมณโฑเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร อย่างที่นักเรียนบอกครูตอนแรกจำได้ไหมทอนางมณโฑพิเศษยังไง สามารถออกเสียงได้สองแบบพูดพร้อมกันทอ นางมณโฑ นะคะ นางมณโฑนะคะ ทอนางมณโฑออกเสียงได้สองแบบคือเสียงทอกับเสียง ดอ มาดูอันแรกกันดีกว่า มาดูคำที่ออกเสียงทอ คำแรกอ่านว่าอะไรคะ มนโท มนโท อ่านว่ามนโท เขียนแบบนี้ แต่อ่านแบบนี้ เขียนทอนางมณโฑ อ่านออกเสียงทอทหาร อีกหนึ่งรอบ มนโท มนทน ตาดูด้วยจะได้รู้ว่าเขียนยังไง อ่านยังไง เอาใหม่ อ่านเอง มนทน อ่านว่ามนทน จันทาน อ่านว่าจันทาน มนทา อ่านว่ามนทา กุณที อ่านว่ากุณที ทันทสถาน อ่านว่าทันทสถาน พันธารักษ์ อ่านว่าพันธารักษ์ กรีธา อ่านว่ากรีธา ทันทคาต อ่านว่าทันทคาต มาดูเทคนิคการจำนะคะ เทคนิคการจำว่าคำไหนต้องออกเสียงทอคำไหนต้องออกเสียงดอทอออกเสียงทอ มนโทและมนทน ทอเล่นกลออกเสียงทอ มนทาคุณทีม่อ ทันทสถานและจันทาน หนูจำคำเหล่านี้ไว้นะคะ แสดงว่าคำเหล่านี้ออกเสียงทอ ทหาร โอเคอ่ะปรบมือหนึ่งครั้งไม่ต้องถามคุย ต่อไปค่ะ มาดูคำที่ออกเสียงดอ นักเรียนต้องจำนะ คำแรกค่ะ บัณฑิตอ่านว่าบัณฑิต มนดบอ่านว่ามนดบ บันดอกอ่านว่าบันดอก บันดุอ่านว่าบันดุ บุญดริศอ่านว่าบุญดริศ มาดูเทคนิคการจำเหมือนกันค่ะ ทอทหารทอนางมณโฑที่ออกเสียงดอ บัณฑิตขึ้นมนดบ เสียงกระทบครองบันดอก บันดุเหลืองอ่อนเหมาะ เสียงไพเราะออกเสียงดอ จำได้ยังอันไหนออกเสียงทออันไหนออกเสียงดอ จำได้ไหมไม่รู้อ้าวงั้นไปตอบคำถามดีกว่า ไม่รู้ว่าจำได้หรือจำไม่ได้แต่ในเมื่อนักเรียนบอกจำได้งั้นก็มาตอบคำถาม พร้อมยัง การอ่านออกเสียงตัวทอนางมณโฑอ่านได้กี่แบบ ถูกต้อง ต่อไป ข้อ 2 การอ่านออกเสียงทอนางมณโฑอ่านเป็นเสียงอะไรได้บ้าง ช่วยกันตอบนะ ดูนะ ดูคำถามดีๆนะ คำที่ใช้ตัวทอนางมณโฑข้อใดอ่านออกเสียงดอ กอขอคอครูขอไม่อ่าน เพราะถ้าอ่านนักเรียนรู้ เอาชัวร์ๆเอาไง ขอไข่อ่านว่า บัณฑิต จำนี้จำนี้
ข้างขวา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขวา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สาม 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 เย้
คำที่ใช้ทอนางมณโฑข้อใดอ่านออกเสียงทอ โอ้เก่งมาก มันจะมีให้เลือกสองคำตอบ คือออกเสียงดอกับออกเสียงทอทุกคนปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง นักเรียนฟัง มันจะมีตัวเลือกใช่ไหมสองตัวเลือก ถ้าคำศัพท์ขึ้นมาปุ๊บครูบอกว่าเลือกให้นักเรียนกระโดด เช่น ถ้าออกเสียงทอให้กระโดดไปฝั่งนู้น ถ้าออกเสียงดอกระโดดมาฝั่งนี้ งงไหม งงไหมเออ อ่ะ ทั้งหมดคำนี้ อ่านออกเสียงทอ หรือออกเสียงดอกระโดด อ้าวตามเพื่อนใครช้า อ่ะโอเค
แพนเค้ก
คนนั้นออกเสียงทอใช่ไหมสองคนนั้นออกเสียงทอเฉลย บัณฑิตออกเสียงดอ ตกรอบไปนั่งที่เลย ห้ามกระโดดช้า ใครกระโดดช้าคุณจะจับผิด ต่อไปคำนี้ค่ะคำนี้กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิม คำนี้ออกเสียงอะไร กระโดด หยุด ช้า แถวนี้ช้า ตกรอบ สองคนนี้ตกรอบ ช้า ตกรอบ น้ำตาลตกรอบ พีทตกรอบ อ้าวเฉลยคำนี้อ่านว่า มนโท ตกรอบ กลับมาที่เดิม ใครตกรอบนั่งที่เลยค่ะ นั่งที่เลยค่ะ ใครช้าครูให้ตกรอบ ยืนตรงกลางยืนตรงกลางคำต่อไปค่ะคำนี้ออกเสียงทอหรือดอกกระโดด แอะแอะช้า เอาช้าไม่ได้แล้วกิน อ้าวสองคนนี้ยืนก่อน กินยืนก่อน เอากินกับไม้ยืนก่อนคำนี้อ่านว่าอะไรคะ มน มนทนออกเสียงทอ ยืนตรงกลาง ต่อไปคำนี้ค่ะ ใครช้าครูให้ออกนะ คำนี้ออกเสียงกระโดด แอะตามเพื่อน ตามเพื่อน คำนี้อ่านว่า มน ดอก แคทไปอยู่หลังสุด แคทอยู่หลังสุดเพื่อนลอก กลับมาที่เดิม ต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่า ให้คิดก่อนคำนี้อ่านว่า กระโดด อ้าว คำนี้อ่านว่าอะไรคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ บันดอก คำต่อไปกลับมายืนที่เดิม อ้าวคำนี้ให้เวลาคิด คำนี้อ่านออกเสียง ไปอยู่หลังเจ เอเออ มาเดินมา คำนี้อ่านออกเสียงอะไรคะกระโดด เออช้าสามคนนี้ตกรอบ คนนี้ยังไม่กระโดดตกรอบ ไม่กระโดดคำนี้อ่านว่าอะไรคะ กรีทาออกเสียงทอกลับมาที่เดิมตอนนี้เราเหลือผู้เข้าแข่งขัน7คนสุดท้าย คำนี้อ่านว่า กระโดด ตามเพื่อนปะเนี่ย คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
300
บุญทีแปลว่าหม้อถูกต้อง กลับมาที่เดิม ใครลอกเพื่อนปะเนี่ย ลอกเพื่อนปะเนี่ย อ้าว คำนี้ให้หลับตาค่ะให้จำก่อนว่าจะกระโดดไปทางไหนค่ะ ให้จำว่ากระโดดไปทางไหนค่ะหลับตาค่ะ เดี๋ยวลอกเพื่อนค่ะหลับตาค่ะ กระโดด เออ ลืมตา ลืมตาคำนี้อ่านว่า
บาน
บันดุออกเสียงดอกกลับไปที่เดิ
แพ้แล้ว
ม สองข้อสุดท้ายหลับตาเหมือนเดิมจำคำตอบยังจำคำตอบยังเอาหลับตาไว้ก่อนหลับตาไว้ก่อนโก้นั่งที่ หล ลับตานะห้ามแอบลืม เอามือปิดตาไว้เลย เอามือปิดให้สนิท มีคนแอบลืม เปลี่ยนที่ดีกว่า อ่ะพลอยมาข้างหน้าพลอยมาหน้าสุดมา เพชรอยู่นี่ โอเค หลับตานะทุกคนหลับตาจำคำตอบยัง กระโดด หรือ คำนี้อ่านว่า จันทาน5คนสุดท้ายคำตอบสุดท้ายค่ะทุกคน ยืนตรงกลาง ยืนตรงกลาง เปลี่ยนที่สลับตำแหน่ง หลับตา จำคำตอบยัง หลับตาคำนี้ ออกเสียง กระโดด อ้าวคำนี้อ่านว่าอะไรคะ บิณฑบาตออกเสียงทอ อ่ะปรบมือให้เพื่อน3คนหน่อย มารับรางวัลที่โต๊ะ จริงจังสุดๆ หนูออกเสียงก็ได้นะ อ่านออกเสียงมาเลยจะได้แบบ รู้ ใช่มณฑก น่าจริงจังมากอะน่าเครียดมากอะ ยิ้มไปเล่นไปได้ปะ <laughs> โอ้ยังไวยังไวเฮ้ยได้10แล้ว11แล้ว โอ้ตีไม่ผิดเลยด้วยอย่าผิดนะเดี๋ยวคุณหน้าแตก อ้าวไม่ทันละไม่ทันละเอา <laughs> ไม่ทันเลื่อนเมาส์ไม่ทัน เพิ่งฝึกจับเมาส์ครั้งแรกนะครับผม เอาราชบัณฑิตเห็นไหมคุณหน้าแตกเลย12อ่านก่อนเด้ออ่านออกเสียงก่อนเด้อได้รู้ออกเสียงดอหรือทอราชบัณฑิต มณฑก ตอนนี้เยอะสุดอยู่ที่เท่าไหร่12เหรอ คุณคี ซีเรียสจัดซีเรียสจัดจะเก่งหน้าทำไมยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มไปเล่นไป รอคิวเลยฮะผู้เข้าชิง ทอนางมณโฑที่ออกเสียงทอนะครับ เท่าไหร่แล้ว 10 แล้ว ตอนนี้อยู่ได้แค่ 10 คนต่อไปจ้า มาคำแรกก็ตายเลยเหรอเต เต ทอออกเสียงทอ มนดบ